พี่ครับทำไมอ้อยชอบออก spear ลองกีนุสกันครับ มันโหดไหม แล้วถ้าเราจะออก spear ลองกีนุสเนี่ยเราควรออกในเกมไหนบ้าง และข้อดีของการออก spear ลองกีนุสเนี่ยมันดีไหมครับคำถามนี้หลายคนชอบมาถามผมนะสำหรับใครที่อยากรู้ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะ เพราะว่าคลิปนี้มีคำตอบนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ กันอยู่ใช่ไหม Wisdom Top Up ร้านเติมเกมคุณภาพสะดวกปลอดภัย ราคาถูกเติมได้ทุกเกม พร้อมช่องทางบริการครบครันทั้งหน้าเพจและ Line Official รับประกันความปลอดภัย ไม่มี refund ไม่มีโดนแบน ราคาถูกกว่า พร้อมโปรโมชั่นหลากหลาย สามารถทำรายการได้ด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องใช้แอดมิน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nini T GameR นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทดลองเล่นอ้อย spear ลองกินุสกันนะครับว่า spear ลองกินุสเนี่ยมันดียังไงเนาะช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าใน rank สูงๆหรือว่า top เซิร์ฟเนี่ยเริ่มจะมีไอเทม spear ลองกินุสขึ้นมาแล้วนะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมเนี่ยจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ spear ลองกินุสยังไงนะแล้วก็ถ้าเราออกเนี่ยออกในสถานการณ์แบบไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมันดีหรือว่าไม่ดีนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเดินเกมของอ้อยกันเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในเกมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ มาครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยวิธีการฟาร์มก่อนเนาะสำหรับการฟาร์มเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้ทั้ง buff แดงหรือว่า buff ฟ้าก่อนเลยนะครับผมอยู่ที่ว่าเราอยากจบเลนไหนเนาะส่วนการอัพ skill เนี่ยอ้อยเนี่ยจะอัพ skill หนึ่งมาก่อนนะครับแล้วก็จะอัพ skill หนึ่งนำเนาะเกมนี้เนี่ยเราจะเริ่มจาก buff แดงก่อนนะครับสาเหตุที่เราเริ่มจาก buff แดงก่อนเนี่ยเพราะว่า เลนล่างเนี่ยจะเป็นทาร่านะครับผมแล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เล่นทาร่าเนี่ย ต้นเกมเขาจะห้าวเนาะเพราะว่าทาร่าเนี่ยต้นเกมตัวมันแทบจะไม่ค่อยแพ้ใครเลยนะเราก็เลยเลือกที่จะจบเลนล่างนะครับเพื่อที่จะแอบ kill ทาร่านะครับพอเราฟาร์ม buff แดงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะติ๊กให้เพื่อนบวกเนาะอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยจะติ๊กให้เพื่อนบวกรัวๆเนาะแต่เพื่อนเราเนี่ยค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับแต่พอเราเห็นว่าเพื่อนเราเข้าไปเนาะเราก็เข้าไปเล่นกับทาร่าเลยนะครับ จังหวะนี้ก็เสียเวลาเนาะทาร่าเลเวลสองพอดีนะครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามมาเติมนะครับแล้วเราก็ตายไปนะจังหวะนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับผมที่จริงแล้วเนี่ยเพื่อนเราต้อง trade ให้เร็วกว่านี้เนาะหมายถึงว่า trade เลือดเหลือสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราเข้าไปเนาะแต่จังหวะนี้เนี่ยลิกเตอร์แล้วก็นาคอสเข้ามาเติมด้วยแหละนะครับ อ่าระหว่างนี้เนี่ยเราตายแล้วก็เกิดผมก็จะไม่ฟาร์มล่างแล้วนะ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับเราก็จะมาฟาร์ม buff ฟ้าเลยนะครับถ้าเรามัวไปเอา creep ล่างเนี่ย timing เราจะไม่ทันป่าฝั่งตรงข้ามเนาะระหว่างนี้เราก็มาฟาร์ม buff ฟ้าต่อเลยนะครับผมระหว่างที่เราฟาร์มอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายการ gank ช่วงเลเวลหนึ่งหรือว่าเลเวลสองนะสำหรับการ gank เลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยเราควร gank เลนล่างนะครับผมเราไม่ควร gank เลนบนเนาะ ถ้าเรา gank เลนบนเนี่ยมันจะมีหินขวางนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย gank ยากนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเรา gank ไม่ได้มันจะเสียเวลาฟาร์มเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ gank แบบผมช่วงต้นเกมนะครับช่วงเลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยผมจะแนะนำให้ gank เป็นเลนล่างซะมากกว่านะ มาครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูในเกมกันก่อนนะ เมื่อกี้จะเห็นว่าผมเนี่ยโหนไปหาลิเลียนะครับผมสาเหตุที่เราโหนไปนะ เพราะว่าเราเห็นว่าลิเลียเนี่ยเลเวลสามอยู่เนาะเราก็จะตอดเลือดลิเลียนะครับแต่ลิกเตอร์เนี่ยเขาอยู่ตรงพุ่มนะเราก็เลยไม่ได้อะไรนะครับผมสำหรับจังหวะเมื่อกี้เนี่ยถ้าลิกเตอร์เขาอยู่เลนบนเนี่ยเราก็จะได้ flicker หรือว่าได้อะไรมากกว่านี้นะแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเพราะว่าป่าเขาจบบนแล้ว roam เขาไม่ได้ไปเล่นด้วยนะทำให้จังหวะนี้เนี่ยบนเราก็สามารถ kill ได้ด้วยนะครับพอเราไม่ได้ไปบนเนี่ยเราก็จะมาเอา dark ให้เพื่อนเนาะพอเราเอา dark เสร็จจะเห็นว่านาคอสเนี่ยเพิ่งเกิดนะครับเราก็เลยจะมาขโมย buff ฟ้านะอ่าจังหวะนี้เราก็ได้ buff ฟ้าแล้วนะครับผมแต่จะเห็นว่าทาร่าเนี่ยไม่เลเวลสี่นะผมก็เลยเล่นต่อเลยนะครับผมจังหวะนี้เนี่ยนาคอสก็ตายไปอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าระหว่างนี้ก็มี creep เล็ก creep น้อยก็เวทให้หมดนะ อย่าลืมนะครับผมผมจะเน้นย้ำเสมอว่าเวลาเราเล่นป่าเนี่ยอย่างน้อยๆเราควรเอา object ให้เพื่อนเนี่ยหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเราไม่ได้มังกรเราก็ควรได้ dark เนาะในช่วงต้นเกมนะครับ เราพยายามอย่าให้เสียทั้งสอง object นะ ถ้าเราเสียทั้งสอง object เนี่ยมันจะทำให้การเงินแล้วก็เลเวลเราตามเนาะ พอการเงินเลเวลเราตามเนี่ยทีมเราก็จะเล่นยากนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยมันยังไม่มีอะไรให้ทำเนาะ เราก็จะวน buff ก่อนนะครับผม เราจะเอา buff ในป่าของเราให้หมดนะ พอเราเอา buff ของเราหมดแล้วเนี่ยเราถึงจะออกไป gank นะครับ ถ้าจังหวะไหนไม่ชัวร์เนี่ยเราจะไม่ฝืน gank นะ ถ้าเราไป gank แล้วเราไม่ได้อะไรนะ มันจะทำให้เราจนนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้ก่อนนะ จะเห็นว่าผมเนี่ยจะไม่ยอมใช้ stack ส้มตีเนาะ สาเหตุที่เราไม่ใช้ stack ส้มตีนะ เพราะว่าอีลินเนี่ยกำลังจะเดินมาตรงกลางเนาะ แล้วก็เดาการเดินของฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับผม อ่าพอเราเห็นอีลินเนาะเราก็มาโฟกัสอีลินนะครับ อ่าจังหวะนี้เราก็เล่นไปเนาะ จังหวะนี้เนี่ยเราก็ได้ kill มาสองตัวเลยนะ ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อง stack ส้มก่อนนะ สาเหตุที่เราใช้ stack ส้มไว้อันแรกเนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย burst damage ได้เร็วเนาะ แล้วก็ stack ส้มเราเนี่ยมันจะใช้ได้สองรอบนะครับ รอบแรกเนี่ยมันจะอยู่ stack แรกนะครับ เรากระโดดเข้าไปแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ตีเนาะ skill เราก็จะลด cooldown นะครับผม พอ skill เราลด cooldown เสร็จเราใช้ skill อีกทีนึงเนี่ย stack ส้มเราก็กลับมาแล้วนะ การที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรีด damage ได้เยอะขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับอ่าระหว่างนี้เราเจอทาร่าเนาะเราก็ลองเล่นกับทาร่าไปก่อนนะครับอ่าจังหวะนี้เจนว่านาคอสมานะ ผมก็เลยออกก่อนนะครับ แต่เหมือนทาร่าจะเล่นอยู่นะครับ ผมก็เลยจะลองเล่นนะ แต่ คิดว่าไม่น่าต่อดีกว่านะครับอ่าระหว่างนี้เนี่ยจะเห็นว่า buff แดงผมเกิดแล้วเนาะเราก็กลับมาฟาร์มก่อนนะครับอ่าจังหวะนี้ก็โชคดีนะลีเลียดักอยู่แต่ผมเนี่ย ใช้เชือกพอดีเนาะ เลยรอดไปนะครับ อ่าจังหวะนี้ก็เหมือนเดิมครับ เป็นจังหวะที่เรากลับมาวน timing เหมือนเดิมนะ การที่เราเล่นป่านะครับผมผมจะแนะนำอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราควรดู minimap ตลอดเนาะ ถ้าเราเล่นป่าไม่ดู minimap เนี่ยมันจะทำให้เราไม่รู้ว่าเราควรไป gank lane ไหนนะครับผมหรือว่าไป gank จังหวะไหนนะ อ่าระหว่างนี้ก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ อ่าเลนบนเนี่ยเพื่อนบวกกันอยู่เนาะจังหวะนี้เนี่ยพอเราเอา buff ฟ้าเสร็จนะครับเราก็จะไปเติมเพื่อนเนาะแล้วจังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่าลิเลียกระโดดมานะครับผมเราก็เลยจะเข้าลิเลียเนาะอ่าจังหวะนี้ลิเลียเหลือเลือดนิดเดียวนะครับผมก็เลยเล่นสุดไปเลยนะพอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเยอะนะครับผมก็เลย ulti มาก่อนนะ แล้วจังหวะนี้เนี่ยเหมือนจะยังมีไฟนะเราก็หาจังหวะไปก่อนนะครับ อ่าระหว่างนี้ก็เราดูจังหวะดีๆนะเราก็จะไม่พรวดเข้านะครับ สำหรับการเล่นอ้อยเนี่ยเราควรมี ulti นะเราถึงจะเล่นเสี่ยงได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มี ulti เนี่ย เราไม่ควรเล่นเสี่ยงนะครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยถ้าไม่มี ulti โอกาสตายสูงมากนะครับสำหรับใน fight นะแล้วตอนนี้จะเห็นว่า creep กลางเข้าเนาะทาร่าเนี่ยเหลือเลือดครึ่งหลอดนะครับเราไม่มั่นใจว่าทาร่ามี ulti หรือเปล่านะผมก็เลยลองเสี่ยงไปนะครับพอเราโหนไปทีเดียวก็โดนรับน้องนะก็ตายไปนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมพลาดเองเนาะเราเล่นเสี่ยงไปนะครับผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม อาร์ โอ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย หากใครสนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม มาครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็เกิดแล้วเนาะ ระหว่างที่เราเกิดเนี่ยจะเห็นว่า buff แดงเนี่ย กำลังเกิดนะ เราก็จะมา buff เหมือนเดิมนะครับ มันก็อยู่ในจังหวะที่เราวน timing buff เนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ spear แล้วนะครับผม เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยผมก็จะมาอธิบายว่า spear เนี่ยมันดียังไงเนาะ ระหว่างนี้เนี่ย เราก็มาดูการเดินเกมกันก่อนนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยเป็นทาร่าเนาะ เรา gank ไม่ได้นะครับ เราก็เลยจะมาเล่นบนแทนนะครับ พอเรามาบนเนี่ยจะเห็นว่า buff ฟ้าเกิดเนาะ เหมือนที่ผมบอกไปนะครับผม เราจะเอา buff ก่อนนะ แล้วก็ค่อยออกไป gank นะครับ ระหว่างที่เราตี buff อยู่เนี่ยจะเห็นว่านาคอสกับลิเลียเนี่ยพยายามจะดันตรงกลางนะครับ เราก็เลยต้องมารอรับตรงกลางนะจังหวะนี้ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็แค่รอเคลียร์ creep นะ เราจะไม่ฝืนเล่นนะ พอเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วนะครับผมจะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยบวกกันอยู่เนาะ เราก็เลยจะไปรอซ้อนนะครับ แต่เหมือนว่าลิเลียเนี่ยจะมารอซ้อนนะครับ เราก็จะต้องรอเข้าจังหวะสองอีกทีนึงนะ จังหวะนี้เราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจ่าย skill หมดเลยนะ เราก็เลยเล่นไปนะครับ แล้วก็ลิเลียต่อนะ จังหวะนี้เราก็ได้มาสอง kill เลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากเนาะสำหรับการรอซ้อนจังหวะนี้ แต่สิ่งที่ไม่ดีก็คือเลนบนเราก็โดนเหมือนกันนะครับ ระหว่างนี้ก็รอ creep เข้าแล้วก็ตีป้อมไปนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่านาคอสเนี่ยกำลังดันกลางอยู่เนาะ พอเราเอาป้อมล่างเสร็จเนี่ยผมก็จะรีบไปดันกลางนะครับ จังหวะนี้ก็โฟกัสนาคอสนะครับผม จังหวะนี้ผมก็ไล่สุดเลยนะ มี skill อะไรก็ใช้ไปนะครับผม จังหวะนี้ก็ได้นาคอสมาอีก kill นึงนะครับ ระหว่างนี้มี creep ตรงกลางเนาะ แล้วก็มาแท็กกลางก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยเราไม่มีเลือดนะ เราก็ฟาร์มหาเลือดเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่านาคอสเนี่ยตายอยู่เนาะ พอเราเห็นว่า buff ฟ้าเขาเกิดเนาะ เราก็มา buff ฟ้านาคอสต่อนะ พอเราได้ buff ฟ้าเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับวน timing เหมือนเดิมเนาะ อ่าระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวเรามาอธิบายประโยชน์ของ spear ก่อนนะครับผมที่เห็นชัดๆเลยนะก็จะเป็นเรื่องการลด cooldown นะครับผมการลด cooldown ก็จะทำให้เราเนี่ย skill เร็วขึ้นเนาะทุกคนสังเกตดู skill เรานะครับจะ cooldown เร็วมากนะ พอ skill เรา cooldown เร็วแล้วเนี่ยเราก็สามารถเดินเกมได้เร็วนะครับแล้วก็ยิ่งบวกกับ buff ฟ้าด้วยนะครับก็จะเป็น cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็บวกกับ Soul Reaver นะครับ cooldown เราก็จะเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเดินเกมเร็วมากนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้กันก่อนนะครับผมจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะจ่าย skill ไปเยอะเนาะพอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามจ่าย skill เยอะนะครับเราก็หาจังหวะเล่นนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมก็โดดเข้ามั่วๆเนาะแล้วก็จังหวะนี้อีลินหลุดตำแหน่งนะครับแล้วก็มาเล่นอีลินต่อนะครับ จริงๆจังหวะนี้เนี่ยเราจะเล่นต่อนะแต่บอสเกนกิมันมาหาเรานะครับเราก็เลยไม่ได้เล่นเนาะ อ่าพอเราเห็นลิเลียแล้วเราก็จะหาเล่นนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยผมหลุดโฟกัสนะครับผมแล้วเราจะเล่นอีกทีนึงเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็มาเยอะแล้วเนาะเราก็เลยต้องออกมาก่อนนะครับ พอเราออกมาแล้วนะครับผมจะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยติ๊กเอา dark เนาะแต่จะเห็นว่า creep เลนขวาเนี่ยกำลังชนกันนะครับเราก็เลยมาเอา creep ก่อนนะพร้อมกับหาเลือดด้วยนะครับ อ่าระหว่างนี้ก็หาเลือดไปนะเพื่อที่จะไปเอา dark นะครับส่วนตรงเลนกลางเพื่อนก็ fight กันอยู่นะเพื่อนเรา fight ไหวนะครับผมอ่าระหว่างนี้เราก็มาเอา dark เลยนะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงอ่า item spear กันต่อนะครับผมสำหรับ item spear เนี่ยข้อดีของมันก็คือลด cooldown นะแล้วก็มันจะได้เลือดมาห้าร้อยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นนิดหน่อยนะครับผมส่วนเรื่อง damage เนี่ยรู้สึกว่าจะต่างกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับการ burst damage เนาะโบเคนเนี่ยมันสามารถเข้าไปตีแล้วลดเกราะได้เลยนะครับผมแต่ spear เนี่ยมันต้องตีให้ครบตาม stack ของมันเนาะมันถึงจะลดเกราะสูงสุดนะครับมันก็จะต่างตรงนี้นะแต่มันก็แลกมาด้วยกับความพลิ้วแล้วก็ความถึกนั่นเองนะครับสำหรับ spear เนี่ยเดี๋ยวเราพักไว้กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมกันก่อนเนาะตอนนี้เราก็กลับมาสู่การวน timing ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผมอ่าเลนล่างเนี่ยเพื่อนเราก็ไปบวกกันตายไปตัวหนึ่งเนาะระหว่างนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มไปนะครับผมเพื่อที่จะไปเอาป้อมบนนั่นเองนะ ระหว่างนี้เราดู minimap ตลอดนะครับผมอ่าตอนแรกเขาโผล่กลางนะครับเราก็จะไปเล่นกลางเนาะ อ่าแต่จังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีสองตัวนะแล้วก็ลิกเตอร์โผล่ด้วยผมก็เลยไม่อยากเสี่ยงนะครับเราดูตรง minimap แล้วจะเห็นว่านาคอสเนี่ยพยายามจะกันบนเนาะพอเราเห็นว่านาคอสเนี่ยมีตัวเดียวนะครับผมแล้วก็สั่งเพื่อนบวกแล้วก็เล่นไปเลยนะอ่าจังหวะนี้นาคอสก็ตายนะครับแล้วก็ลิเลียมาเนาะแล้วก็พยายามจะเอาลิเลียต่อนะครับ อ่าจังหวะนี้เราก็ได้ลิเลียมาตัวหนึ่งเนาะพอบวกเสร็จแล้วเราไม่มีเลือดแล้วนะเราก็เลยจะ warp กลับนะครับผมอ่าแต่จะเห็นว่า wave creep มาเนาะเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงเลนล่างสามตัวแล้วนะเราก็เลยมา wave creep ก่อนกลับนะครับระหว่างนี้เนี่ยเราก็ดู minimap ตลอดนะครับทาร่ากับอีลินเนี่ยหายไปตรงกลางเนาะเราก็เลยเอะใจนะครับเราก็เลยออกมาก่อนเนาะ อ่าจะเห็นว่าทาร่าขึ้นมาบนนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยผมก็กลับสู่การฟาร์มต่อนะเราไม่มีเลือดแล้วนะครับมาระหว่างว่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่อง spear กันต่อนะถ้าถามว่า spear เนี่ยควรออกมาในเกมไหนนะครับผมมองว่า spear เนี่ยเราจะออกมาในเกมที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี ซี ซี เยอะนะถามว่าทำไมถึงต้องออกเกมที่ฝั่งตรงข้ามมี ซี ซี เยอะนะครับสาเหตุที่คนส่วนมากออก spear นะครับผมเพราะว่าต้องการลด cooldown เนาะแต่ถ้าเราออก Broken เนี่ยมันก็จะไม่ได้ลด cooldown เนาะมันก็จะได้ความแรงนะครับผมแล้วทุกคนก็จะถามต่อว่าทำไมไม่ออกรองเท้าลด cooldown ล่ะสาเหตุที่เราไม่ได้ออกรองเท้าลด cooldown นะครับอย่างที่ผมพูดไปเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมัน ซี ซี เยอะเราก็เลยต้องออกรองเท้าต้าน ซี ซี นะครับผมแล้วก็ออกมาเป็น spear เนาะเพื่อที่เราจะได้ cooldown ทดแทนรองเท้า cooldown ที่หายไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือแนวคิดของการออก spear นะครับมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมกันต่อเนาะตอนนี้มันก็จะเข้าสู่ timing วน buff เหมือนเดิมนะครับผมระหว่างนี้เนี่ยจะเห็นว่าเลนบนเนี่ยไม่มีใครไปดันเนาะเพื่อนเราจะอยู่กลางกับล่างนะครับเราก็จะมาแยกดันเลยนะอย่าลืมนะครับผมระหว่างที่เราเล่นเนี่ยเราจะดู minimap ตลอดเนาะจะเห็นว่าอีลินเนี่ยอยู่บนนะครับผมกับลิกเตอร์เนาะพอเราเห็นว่าอีลินเนี่ยอยู่บนนะครับเราก็จะกะจะรอให้อีลินเนี่ยเคลียร์ creep พออีลินออกมาเคลียร์ creep นะเราก็หาจังหวะเข้าเลยนะครับ อ่าจังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับผมอีลิน flicker ออกเนาะแต่เราก็ได้ลิกเตอร์มานะจังหวะนี้เนี่ยเราไม่คิดว่าลิกเตอร์จะรอซ้อนนะครับจังหวะนี้ก็เลยทำให้เราเนี่ยตายไปเนาะแต่ยังโชคดีนะที่เราได้ลิกเตอร์มานะครับแต่ก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะ มาครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เกิดแล้วนะเพื่อนเราเนี่ยเหมือนจะฝืนเล่นเกินไปนะครับเลนล่างเนาะเราเราเห็นว่านาคอสเนี่ยไล่ mage อยู่ผมก็จะมารอซ้อน mage นะครับแต่ดูละไม่ทันเนาะ พอเราไม่ทันละเราก็ออกมาก่อนนะครับอย่าลืมนะครับผมเราเป็นป่าเนาะต้องพยายามโฟกัส object ด้วยนะครับจะเห็นว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะโฟกัส object เยอะมากนะครับผมยิง object ต้นเกมเลยเนี่ยยิ่งสำคัญมากนะระหว่างนี้เนี่ยเราก็ตี dark ไปนะครับผมแอบเอาแบบเนียนๆเนาะตอนที่เราเอา dark เนี่ยเราต้องดู minimap ตลอดนะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามโผล่ตรงไหนบ้างนะถ้าเราเห็นตำแหน่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราต้องเอา dark หรือว่าเราต้องปล่อย dark นะครับระหว่างนี้เนี่ยเพื่อนเราตายอยู่สองตัวเนาะเราก็จะไม่ฝืนเล่นสักเท่าไหร่นะครับแต่จะเห็นว่าใน minimap เนี่ยตรงกลางเนาะเพื่อนเราเล่นนะครับแล้วผมมองว่าเหมือนจะไหวนะเราก็เลยไปเล่นตามนะครับ จังหวะนี้ก็ skill หมดนะผมก็เลยรีบออกนะครับผมไม่คิดว่าจะไหวเนาะแต่เพื่อนเราเนี่ยก็ยังเล่นต่อนะครับพอเราเห็นว่าเพื่อนเราเล่นต่อนะผมก็จะไปรอซ้อนอีกรอบนึงนะครับ จังหวะนี้ก็โหนไปนะครับผมเราก็เจออีลินนะจังหวะนี้ก็ได้อีลินมานะครับสำหรับ fight นี้ก็คุ้มเลยนะเราได้มาสามตัวแล้วก็ตายแค่ตัวเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยผมมี dark อยู่เนาะเราก็เลยปล่อยเลนล่างไปเลยนะครับผมแล้วก็มาดันบนแทนนะครับ พอวินาทีที่ห้าสิบเจ็ดเนี่ยผมก็จะปล่อย Dark Slayer เลนล่างเลยนะระหว่างนี้เนี่ยเลนล่างเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเหมือนจะมี fight เนาะเราก็แอบมาเล่นสักเล็กน้อยนะครับจังหวะนี้ก็ได้ทาร่ามานะแล้วก็เห็นว่าลิกเตอร์เนี่ยเลือดเหลือนิดเดียวนะครับแล้วก็มาเอาลิกเตอร์นะครับแล้วก็พยายามปิดเกมนะตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าลิเลียเนี่ยจะเกิดเนาะระหว่างนี้เราก็ซื้อคงซื้อของอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม set item เพื่อปิดเกมนะแต่ถ้าเราไปดูเวลานะจะเห็นว่านาคอสเนี่ยจะเกิดอีกประมาณหกวินะครับผมเราคิดว่าเราไม่ทันเนาะเราก็เลยจะมาเอาสามทางดีกว่านะครับ จังหวะนี้ก็หาจังหวะเหมือนเดิมนะครับได้ป้อมล่างแล้วพยายามโหนเช็คเผื่อลิเลียจะมานะแต่ลิเลียไม่มานะครับผมอ่าแล้วจังหวะนี้ผมโดนรับนะครับแล้วก็ออกมาก่อนเนาะ พอเราออกมาแล้วเราไม่มีเลือดแล้วนะเราก็เหมือนเดิมครับกลับมาหาเลือดก่อนระหว่างนี้เนี่ยอย่าลืมดู dark ด้วยนะจริงๆจังหวะนี้เนี่ยที่ผมเล่นอยู่นะผมก็ลืมดู dark นะครับแต่พอเราว่างแล้วเราไม่ได้โฟกัสอะไรนะครับผมเราก็เห็นว่า dark เนาะเราก็ติ๊กให้เพื่อนรู้นะครับเผื่อเพื่อนเนี่ยจะลืมนะ ระหว่างนี้ก็เซตของเผื่อที่จะปิดเกมอีกรอบนึงนะครับผมเหมือนเพื่อนเราเนี่ยอยากเล่นนะผมก็อยากเล่นนะครับ เราก็เลยเซตของเพื่อที่จะปิดเกมนะแต่เลือดเราเนี่ยไม่พอเล่นจริงๆนะครับผม เราก็เลยต้องออกมาก่อนเนาะระหว่างนี้เนี่ย dark เกิดนะ เราก็จะกลับมาเอา dark ก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นการฟาร์มหาเลือดไปเนาะ อาจจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยส่วนมากอยู่ในป้อมนะครับผมก็เลยเลือกที่จะเปิด dark เลยนะเลือกที่จะเปิดเร็วเลยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยทาร่ามานะผมก็เลยรีบ burst ไปเลยนะครับแล้วก็กลับไปหาเลือดเหมือนเดิมนะสำหรับตอนนี้เนี่ยเราก็รอให้ creep เนี่ยเข้าแล้วก็หาจังหวะ fight นะครับผม จังหวะที่ได้เปรียบก็คือจังหวะที่มันม่วงเข้าถึงป้อมแล้วนะ อ่าระหว่างนี้ก็หาเลือดเหมือนเดิมนะครับผมจะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ย เหมือนจะรีกันเนาะระหว่างนี้เนี่ยเราก็กลับไปทำ wave ก่อนนะครับระหว่างที่เพื่อนเรารีเนาะ wave ไหนตกนะครับเราก็จะทำ wave นั้นนะครับแต่สำคัญเลยเราต้องไม่ตายนะอ่าจังหวะนี้มัน ping นะครับหรือว่าผมกดไม่ทันไม่รู้เนาะแล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราเหมือนจะเล่นเนาะผมก็เลยจะรีบตามไปนะครับแต่ก็โดนนาคอสดักไว้ก่อนเนาะ เราก็ไม่มีเลือดอีกแล้วนะครับผมเราก็ต้องกลับไปหาเลือดอีกแล้วนะ ตอนนี้ผมก็จะมองหาคลิปอย่างเดียวนะครับเพื่อที่จะเอาเลือดเนาะ อ่าพอเรามีเลือดครึ่งหลอดแล้วจะเห็นว่าเพื่อนเราเล่นกันนะครับผมเราก็เลยกะจะมารอซ้อนเนาะ แต่ผมก็ไม่ชัวร์นะครับเลือดมันไม่พอเนาะเราก็เลยไม่อยากเล่นเยอะสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้เราก็จะหาจังหวะเข้าในจังหวะที่มันมีความชัวร์นะครับ พอไม่ชัวร์เราก็จะออกมาก่อนเหมือนเดิมนะ ระหว่างนี้เนี่ยตายเกิดเราจะ cooldown เสร็จแล้วนะครับเราก็จะรอให้ตายเกิดแล้วเนี่ย cooldown เสร็จแล้วก็สับของเพื่อความชัวร์นะครับ อ่าตอนนี้เรา ได้ตายเกิดแล้วนะแล้วก็เซตคงเซตเคียวอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วก็หาจังหวะเหมือนเดิมนะ จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะเดินสามตลอดเนาะเราก็เลยไม่มีโอกาสเข้าไปแบบ solo queue นะครับ ตอนนี้มันม่วงบนเข้าเนาะเราเห็นว่ามันม่วงเข้านะครับผมเราก็เลยกดดันตรงกลางก่อนนะครับ จังหวะนี้เราเล่นให้เพื่อนก่อนนะ แล้วก็หาจังหวะเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ไม่มีเลือดผมก็อยากได้เลือดมากเลยนะ เลือดเราไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็ต้องออกมาก่อนนะ แต่เห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยเล่นกันเนาะผมก็เลย ไปหาเลือดสุดไม่ได้นะครับผมก็ต้องเล่นกับเพื่อนๆเนาะ จังหวะนี้ก็ได้ลิกเตอร์นะ ตอนนี้เนี่ยเรามี ulti แล้วนะครับผมเราก็จะเล่นห้าวหน่อยนะแต่จังหวะนี้ก็โดนนาคอสไปนะครับ อ่าจังหวะนี้ก็ แลกอีลินไปนะครับผมแล้วก็ทีมเราเนี่ยเหลือสองคนนะครับผมน่าจะจบป้อมได้นะครับ เกมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นอ้อยเนาะหลักๆเลยเนี่ย spear มันก็จะออกมาในเกมที่ฝั่งตรงข้าม ซี ซี เยอะนะครับผมแล้วเราก็ออก spear มาแทนรองเท้าลด cooldown นั่นเองนะครับส่วนรองเท้าลด cooldown เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นรองเท้าต้าน ซี ซี นะครับมันก็จะทดแทนกันนะสำหรับเรื่องลด cooldown นะครับโอเคครับก็จบไปแล้วนะหากทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผม